สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะมารีวิวกล้องที่มีกันนะคะ
อยู่บนโลกกลมๆ
ขอไปหยิบน้องแป๊บหนึ่ง
ของฉันก็งงเห็นผู้คนสับสนและวกวน
มาแล้วค่ะ
แล้วฉันเองก็เริ่มไม่แน่ใจจะอยู่ยังไง
เรานะคะเก็บใส่กล่องไว้นะ
หากวันไหนมีภัยฉันจะพึ่งใคร
เรานะคะเก็บน้องนะคะใส่กล่องไว้นะคะเพราะว่า
เหงาหัวใจฉันจะอ้อนใคร ฉันมองมา
เอาไว้ด้านนอกนะคะมันจะทำให้
ฉันก็เจอเธออยู่แค่คนเดียว
ฝุ่นเกาะเลนส์กล้องนะคะทำให้
ก็เลยอยากชวนเธอมา
เลนส์กล้องเวลาถ่ายออกมาเนี่ย
รักกัน
มันจะแบบเป็นฝุ่นเป็นฝ้าเป็นรานะคะ
หากมีเธอดูแลหัวใจ
ก็เลยเก็บใส่ไว้ใน
ก็ คงจะดีนะ
กล่องนะ
แค่ฉันไม่ได้มีใครที่ไหนก็มีแค่เธอคนเดียวอยากจะทำอะไรก็มีคนคอยดูแลเลี้ยว
ถ้าใคร
ไม่ต้องเหงาคนเดียว
อยากได้นะคะก็
มีคนให้รักก็ดีกว่าไม่มีใคร สักคน
ถ้าใคร อยากได้นะคะ น้องเนี่ยราคาไม่แพงนะทุกคนราคาแบบแป๊บนึงนะ ราคาคือดีมากทุกคน ราคาก็ไม่ได้แพงนะคะ ถึงแม้ว่า จะเป็นมือสองก็ตามแต่ราคาดีจริง
ใกล้เธออีกแล้วและเป็นอย่างนี
ๆ ราคาดีจริงๆนะทุกคนน้องคนนี้
้ ทุกครั้งไปเหมือนทุก
นี่
อย่างโลกตัวเริ่มไม่ค่อยชัด
อันนี้คือสายคล้องนะคะ สามารถใส่สายแล้วก็คล้องให้มันเป็นอย่างนี้ประมาณนี้ได้นะ
ใกล้เธอแบบนี้ไม่ค่อยดี
ก็นะคะ
เพราะฉันเองก็ยังดูไม่ออกว่าเธอคิดอย่างไร
จะมาบอกว่าทำไมถึงได้น้องคนนี้มา ก็ตอนแรกนะคะ จะซื้อเป็นตัวคอมแพคนะคะ ที่มันเป็นรุ่นที่แพงที่สุด
เวลาเธอยิ้มมา
แต่ตัวที่ไปดูแรกๆเลยก็คือไลกาคนจนนะคะทุกคนแต่ไปๆมาๆซึ่ง
เวลาเธอทักทา ย เวลาที่เธอ เล่าให้ฟัง
เรามีงบน้อยมาก
ว่าแต่ละวันมันดีหรือร้ายยิ่งเราได้ใกล้กัน
เรานะคะก็เลยคิดว่า น้องคนนี้แหละ ถูกสุดเนี่ย
ยิ่งทำให้ฉันคิดไป
ถูกสุดที่ซื้อมาแล้วน้องคนนี้นะคะ
ไกล ไม่รู้เธอจะคิดแบบฉันบ้างไหม
นี่นะ น้องคนนี้ก็คือถูกสุดที่เรา ซื้อมาแล้วนะทุกคนเอาจริงเพราะว่า
อยากจะมองชัดชัด
ที่มันถูกสุดเท่าที่ดูมาก็เป็นตัวนี้แหละทุกคนเพราะว่า
ยิ่ง กว่านี้ อีกหน่อย เพื่อจะไม่
น้องนะคะเป็นกล้องฟิล์มที่อยากจะบอกว่าไม่ได้แพงมาก แล้วก็ไม่ได้ถูกมาก ก็ราคายังพอดิบพอดีนะ เนี่ย อันนี้คือตัว ก็ที่สองนะคะ เห็นไหมทุกคน
ไม่ชอบจริงๆที่เธอมีคนมากมายมาทัก
ที่สองเนาะ
ไม่ชอบเลยเวลามีใครชมเธอน่ารัก
อยู่ข้างหลังตรงนี้ ถ้าเวลาเราเปิดแฟลชก็สามารถยิงแฟลชได้เลยนะ
ทำเป็นแค่คิดว่าพี่ชาย
เอาจริงนะ
แค่มองก็รู้ว่าไม่ใช่
แฟลชมันปรับได้3 ระดับนี่เห็นไหม
แต่ว่าตัวฉันแค่เพียงเท่านั้นไม่มีสิทธิ์พูดอะไร
ให้แฟลชสีแดงตรงนี้มันขึ้นนะคะแล้วเราก็
เธออยู่ใกล้เธอเท่าไร
ดู
But I can't call you mine.
ถ่ายแฟลชได้นะคะ พอถ่ายแล้วน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคน
ตอนนี้ยังไม่มี
ก็จะเป็น
ถ้าจะหึงก็คงจะผิด
ฟูจิ นะคะ
เอาห่วงแค่นี้เธอคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม
ฟูจิ 450นะ เป็นกล้องที่ เป็นกล้องฟิล์มตัวแรกของเรา ตรงเลนส์สามารถปรับระดับได้นี่เลยนะคะ ตรงกอฟิล์มอยู่ตรงนี้นะ สามารถกอหมุนๆได้ ส่วนที่เปิดเลื่อนตรงนี้ลง นี่ แล้วก็เปิดเพื่อใส่ฟิล์มได้นะคะ ก็จะประมาณนี้เลย ตัวกดชัตเตอร์จะอยู่ตรงนี้นะทุกคน อาจจะงงว่าทำไมถึงกดได้ โอเค ก็อยากจะมาบอกว่าที่ได้ราคาที่ได้น้องคนนี้มา เพราะว่าเรานะคะอยากลองมีกล้องฟิล์มเป็นของตัวเอง ก็ตอนแรกอะจะซื้อเป็นไลกาคนจน แต่ราคางบเราคือน้อยมากๆนะคะ เราก็เลยได้เป็นฟูจิตัวนี้มานะจ๊ะ น้องเป็นฟูจิฟิล์มรุ่นเก่านะทุกคน เก่าแบบเก่ามาก เก่าแก่มากๆนะคะ อันนี้ยังไม่ทันได้ลองฟิล์มเลยนะทุกคน เรายังไม่เคยลองฟิล์มเลย เพราะว่ายังไม่มีเวลาไปซื้อฟิล์มนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ออกไปไหนก็เลย ยังไม่ได้ลองฟิล์มน้องนะคะ เนาะ น้องนะคะที่ได้มาก็คือราคา 500 บาทค่ะ ได้น้องมาในราคา 500 บาทถูกไหมทุกคน ใช่ถูก แต่ค่าฟิล์มมันไม่ถูก ค่าฟิล์มจะแพงกว่าฟิล์มทั่วไปนะทุกคน ก็แพงเยอะ แพงกว่าด้วยนะ น้องคนนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นแบบตัวแรกแล้วแหละที่เป็นฟิล์มตัวแรกของเราอะเนาะทุกคน น่ะเห็นไหม ก็ถ้าถามว่าใช้ยากไหม อันนี้ก็จะบอกเลยค่ะว่าไม่ยาก ไม่ยากเหมือนกล้องดิจิตอลทั่วไป ดิจิตอลทั่วไปก็จะยากนิดนึงเหมือนตัวนี้เดี๋ยวไปหยิบให้ดูค่ะ มาแล้ว นี่คือกล้องดิจิตอลนะคะ น้องจะมีจอแบบที่ไม่ใช่ฟิล์มแบบนี้ ฟิล์มก็จะเป็นจอแบบเปิดใส่ฟิล์มอย่างนี้นะคะ แต่ดิจิตอลจะเป็นแบบนี้ เป็นจอแบบจอพลาสติก เป็นจอแบบจอกระจกไว้ดูแบบเวลาถ่ายภาพเราไม่ต้องเล็ง เพราะว่านี่เห็นไหมน้องไม่มีที่ให้เล็งนะ ข้างหลังไม่มีที่ให้เล็งเหมือนอันนี้นะคะ นี่อันนี้มีที่ให้เล็งนะ มันไม่เหมือนกันนะคะ ฟิล์มกับดิจิตอล ดิจิตอลจะใช้เป็นแบตนะคะในการถ่ายแล้วก็เก็บความทรงจำนะ อันนี้คือที่ใส่แบตน้องนะคะ ก็เปิดข้างใต้แล้วก็ใส่แบตได้เลยนะทุกคน อันนี้คือซิมแบตนะคะ แบบไม่ใช่ซิมแบบหรอก มันเป็นแบบซิมไว้เก็บความจำก็อย่าลืมซื้อกันด้วยนะ ถ้าเกิดใช้นะคะ อันนี้คือตัวกล้องนะคะนี่ ตรงนี้คือตัวปุ่มกดนะคะ แล้วก็กดวิดีโอ แล้วก็กดเพิ่มเสียงระดับเสียงอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นกล้องดิจิตอลค่ะ ส่วนกล้องฟิล์มก็จะเป็นตัวนี้ค่ะเนาะ ก็จะแบบเปิดแฟลชแบบนี้ แล้วก็กดชัตเตอร์ เวลาจะกดก็ต้องหมุนกอฟิล์มก่อน แล้วก็ค่อยกดปุ๊บ มันก็จะยุ่งยากกว่าดิจิตอลนิดนึง แต่เสน่ห์ของฟิล์มก็คือถ่ายแล้วก็แบบถ่าย เสน่ห์ของฟิล์มก็คือทำให้เราอะเวลาถ่ายทำให้เราอยากแบบล้างมัน แบบถ่ายเสร็จก็อยากล้างมันเลย อยากเห็นรูปเลย ก็มันคือเสน่ห์ของฟิล์ม ส่วนดิจิตอลก็จะมีเสน่ห์อยู่อย่างหนึ่งก็คือภาพออกมาสวยไม่มีเสีย ถ้าเสียก็สามารถลบใหม่ได้ อันนี้คือข้อดีของดิจิตอลตัวนี้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นกล้อง Canon ของสมัยก่อนเนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็น Canon นี่ Canon สมัยก่อนเลยนะคะ ก็อันนี้ก็ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าเรานะคะ ก็ไปเจอเนาะ ส่วนฟิล์มตัวนี้ก็จะเป็นสมัยก่อนเหมือนกันตั้งแต่พ.ศ.ประมาณที่จำได้ก็น่าจะตั้งแต่ปี 1950 หรือว่า 25 เนี่ยแหละทุกคน เท่าที่เขาเขียนอธิบายแล้วก็จำได้นะ ค่ะ ก็เนาะ อันนี้ก็จะบอกแล้วนะคะ ก็บอกแล้วนะทุกคน ก็ข้อดีมันมีแค่นี้ แล้วก็ข้อเสียมีแค่นี้จริงๆนะ นะคะ ค่ะ แค่นี้แหละ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วค่ะทุกคน ก็เพราะว่าแนะนำกล้องให้ดูหมดแล้ว แล้วก็อยากจะบอกอยู่แค่อย่างเดียวก็คือ ถ้าอยากจะเลือกใช้กล้องฟิล์มเนี่ย แนะนำให้ใช้ฟิล์มที่แบบใช้ฟิล์มหาง่ายนะคะ อย่าไปใช้ฟิล์มหายากนะ ถ้าฟิล์มหายากเหมือนฟิล์มสมัยก่อนมาของเราเนี่ย ก็จะหายากแล้วก็ต้องสั่งนะคะ ต้องสั่งอย่างเดียว เพราะว่าถ้าไปซื้อที่ร้านก็ไม่น่ามีขายค่ะ แล้วก็ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะทุกคนอยากจะบอกนะคะว่าน้องเนี่ยแบบถ้าอยากจะใช้อยากจะแบบซื้อใช้อยากจะซื้อใช้กันนะคะ แนะนำให้เป็นกล้องคอมแพคกับไลกาคนจนแล้วก็ Canon เหมือนอันนี้เลย ไม่ใช่ Canon สิ เป็นตัวฟูจิ แล้วก็ โอลิมปัสนะคะ แล้วก็ มีโอลิมปัส มีทุกอันนะ แล้วก็ตัวเป็นมันจะเป็นกล้อง โอลิมปัสเนี่ยจะบอกว่าตรงเนี้ยตรงเลนส์มันจะเป็นแบบ เหมือนแบบวัดพลังด้วยแสงแบบคล้ายๆกับ ที่มันวัดพลังจากแสงโซลาร์เซลล์อะไรประมาณนั้น มันก็จะแบบเปลี่ยนไปตามสภาพของมัน อันนั้นคือโอลิมปัสนะคะ ส่วน <coughs> อันนั้นคือโอลิมปัส ส่วนอันที่จะให้ใช้จริงๆก็น่าจะเป็นโอลิมปัส ฟูจิ ไลกา คอมแพค แล้วก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน โอเคค่ะ เมื่อกี้มีอะไรนะ ไลกา โอลิมปัส ฟูจิ อีกรุ่นหนึ่งก็น่าจะต้องเป็นที่เขาฮิตใช้กันที่สุดนะคะ เขาฮิตใช้กล้อง เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูตัวนี้ค่ะ อันนี้คือกล้องที่เขาฮิตใช้กันมากๆนะคะ ก็จะรอกล้องตัวที่2นะคะ ตัวที่2ก็น่าจะเป็นตัวโอลิมปัสตัวนี้ค่ะ โอลิมปัสที่จะสั่งก็น่าจะเป็นตัวนี้ ตัวที่2โอลิมปัส จะสั่งโอลิมปัสแหละทุกคน เพราะว่าตัวนี้ไม่น่าจะพอนะคะ มีตัวนี้ก็ไม่น่าจะพอแล้วแหละทุกคน เพราะว่าช่องมองฟิล์มมัน เล็กมาก มันไม่ถนัด ก็เลยอยากจะซื้อเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวนี้นะคะ นอกจากตัวนี้ก็น่าจะมีอีกหลายๆตัวที่ไม่ใช่ตัวนี้ตัวเดียว ก็น่าจะเป็นโอลิมปัสนะคะ ตัวกล้องต่อไปที่จะซื้อนะคะ มีแค่นี้แหละ เสน่ห์ของฟิล์มก็จะเป็นแบบ ถ่ายๆไปเถอะ เดี๋ยวก็รู้ตอนล้างนะคะ ก็จะบอกได้แค่นี้เนาะ เพราะว่าไม่ค่อยรู้เรื่องกล้องมากเท่าไหร่ ก็บ๊ายบายนะคะทุกคน